สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าโตโยต้าทุกท่านครับ พบกับเซลปักอีกแล้วนะครับ เซลปักโตโยต้าโคราชหนึ่งเก้าแปดแปด วันนี้ปักจะพามาดู สี่ ประตูยกสูงนะครับ Revo D Prerunner Mid ครับ ตัวใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นรถรอส่งมอบครับ แต่งหล่อเลยครับ ก็จะมีแต่งอะไรบ้าง เดี๋ยวปักพาไปชมกันเลยครับ เป็นไงครับ หล่อไหมครับผมตัวนี้หล่อมากครับ รอส่งมอบลูกค้าครับ นี่ครับ เดี๋ยวมาเริ่มจากด้านหน้าครับ ก็จะมีแปลงหน้า GR Sport อะไหล่แท้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นเปลี่ยนกระจังหน้า GR Sport พร้อมโลโก้ครับ นี่ครับ ขอบกระจังหน้าเราก็ทำเป็นสีดำเงาให้นะครับ เนียนเนียนเลยครับ ตัวนี้สวยมากครับ ขอบกระจังหน้าสำหรับชายล่างนะครับ เราก็ทำการเปลี่ยนเป็นของ GR Sport ครับทำสีดำเงาให้ครับ สวยไหมครับผม ถัดมาเป็นเบ้าไฟตัดหมอกครับผม ก็เปลี่ยนเป็นสีดำเงาครับของ GR Sport พร้อมกับทำสีคิ้วซุ้มล้อครับ ตัวนี้สวยมากครับ นี่ครับสำหรับลูกค้าท่านนี้นะครับ ก็จะมีทำการเปลี่ยนล้อเพิ่มนะครับ เป็นไงครับ ตัวนี้สุดไหมครับผม ล้อแม็ก ที อี สามสิบเจ็ดนะครับ ตัวนี้เป็นสีบอลเงาดำนะครับ ตัวนี้พร้อมกับโลโก้แดงนะครับ มาพร้อมกับยาง Toyota Open Country นะครับ ตัวนี้เป็นยาง all terrain นะครับ ลูกค้าเลือกได้ครับ อยากจะเป็นยางถนนดำหรือว่ายาง all terrain แบบนี้นะครับ ก็จัดให้ได้เหมือนกันครับ ตัวนี้เป็นรถรอส่งมอบนะครับ ติดฟิล์มเรียบร้อย นี่ครับ ขอบกระจกมองข้างก็ทำเป็นสีดำเงาให้ครับ ตัวนี้สวยไหมครับ นี่ครับ บันไดข้างเดิมนะครับ เราไม่ได้เปลี่ยนครับตัวนี้ ลูกค้าสามารถเปลี่ยนเป็นบันไดข้างเหล็กให้ ซุ้มล้อด้านหลังนะครับ ก็ทำการเปลี่ยนเป็นสีดำเงาให้เช่นกันครับ นี่ครับ สวยไหมครับ ด้านหลังนะครับ กันชนท้ายยังใส่ของเดิมอยู่นะครับ ตัวนี้ลูกค้าไม่เปลี่ยนสำหรับตัวนี้ก็จะมีเพิ่ม roll bar stylish bar นะครับ ตัวนี้เป็นของล็อกโคนะครับ เราก็ติดตั้งให้ฟรีนะครับ พร้อมกับกระบะท้าย liner นะครับ ตัวนี้จัดให้สวยๆครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจออกรถแต่งเต็มสวยๆแบบนี้นะครับ ปักจัดให้ได้หมดเลยนะครับ เรามีบริการเซ็นสัญญาฟรีทั่วประเทศจัดส่งมอบรถให้ครับ สนใจสนใจก็ทักมาสอบถามรายละเอียดโปรโมชั่นที่ปักได้เลยนะครับ หรือจะโทรสอบถามก่อนก็ได้ครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สอง ห้า สอง สอง หก เก้า วันนี้สวัสดีครับ สนใจอย่าลืมทักปักนะครับผม